ก็ วันนี้ที่ต้องแถลงที่พรรคเมื่อว่าก็มีการพูดคุยเรื่องนี้ใน คณะ ทีม ผู้บริหารด้วย นะครับแต่ว่าก็จะเป็นคำร้องที่ ใช้ ที่อยู่ นะครับที่สามารถติดต่อได้ถ้าเกิดทางผู้ตรวจการแผ่นดินจะได้ประสานมานะครับคำร้องวันนี้ก็เป็นส่วนของกรณีที่ เหตุเกิดเกี่ยวกับ จริยธรรม ของ ทาง สำนักงานศาลปกครองสูงสุด นะครับด้วย เป็นข่าวกันค่อนข้างมาก จากจดหมายน้อยของ ทาง เลขาธิการสำนักงานศาลปกครองก็คือคุณดิเรกฤทธิ์เจนคองธรรมซึ่งก็ยอมรับในข้อเท็จจริง นะฮะว่ามีการส่งจดหมายเกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้าย นะครับนายตำรวจท่านหนึ่ง นะครับแล้วก็รู้สึกจะมีการได้รับ การแต่งตั้งไปด้วยข้อเท็จจริงก็คงจะได้สอบถามกันแล้วก็เป็นเรื่องที่ท่านประธานศาลปกครองสูงสุดก็ออกมา ยอมรับในข้อเท็จจริงนี้แล้วก็มีการตั้งกรรมการตรวจสอบ แต่กรณีนี้ก็คง ไม่ได้หมายความว่าท่านประธานเนี่ยจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะพยานหลักฐานได้กล่าวโยงไปถึง ในจดหมายน้อยเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเป็นการขอแต่งตั้งยกย้ายนายตำรวจซึ่งได้ มาดูแล นะครับท่านประธานศาลปกครองสูงสุดโดยไม่ได้รับเบี้ยเลี้ยงและเวลานอกราชการ อันนี้ก็เป็นเหตุให้ผมต้องมองลึกลงไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็คงจะทำหนังสือไปถึงผู้ตรวจการแผ่นดินโดยการส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนไปในวันนี้ นะครับแล้วก็จะอ้างถึง ระเบียบคณะกรรมการข้าราชการฝ่ายศาลปกครอง ว่าด้วยประมวลจริยธรรมของเจ้าหน้าที่สำนักงานศาลปกครองพ.ศ. 2555 อันนี้สำหรับตัวของท่านเลขาธิการศาลปกครองขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ก็จะอ้างขอให้ตรวจสอบจริยธรรม เกี่ยวกับตัว ท่านประธานศาลปกครองด้วย นะครับตามประกาศกสป.เรื่องวินัยแห่งการเป็นตุลาการศาลปกครอง นะครับซึ่งจะมี ข้อ 7นะครับซึ่ง ระบุว่าตุลาการศาลปกครองต้องปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและเที่ยงธรรมและต้องไม่ใช้หรือยินยอมให้ผู้อื่น ใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตนแสวงหาประโยชน์อันมิชอบรวมทั้ง ต้องไม่ยินยอมให้บุคคลในครอบครัวก้าวก่ายปฏิบัติหน้าที่ของตนหรือของตุลาการศาลปกครองอื่น นะครับอันนี้ก็จะเข้าเป็นกรณีที่จดหมายน้อยเนี่ย ค่อนข้างจะ ระบุชัดว่าทำเพื่อท่านประธานศาลปกครองสูงสุด นะฮะอันนี้ก็จะเข้าใน2กรณีนี้ก็เป็นข้อมูลซึ่ง ข้อเท็จจริงเนี่ยตัวจดหมายน้อยทั้ง2ฉบับเนี่ยก็ปรากฏทางสื่อมวลชนค่อนข้างจะ หลากหลายอยู่แล้วอันนี้ก็คงไม่มีการปฏิเสธกันแต่ตัวข้อกฎหมายที่หยิบมาใช้กันต่างหากนะครับซึ่งก็เห็นว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของผู้ตรวจการแผ่นดิน นะครับที่จะต้องรับเรื่องนี้ไปตรวจสอบ นะครับแล้วก็ประกอบกับ กรณีดังกล่าว ยังมีเรื่องที่ ผมได้รับนะครับจาก กลุ่มเจ้าหน้าที่ นะครับซึ่งเรียกตัวเองว่า ตุลาการศาลปกครองนะฮะพนักงานคดีปกครองและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานศาลปกครอง ส่งเอกสารหลายๆซองนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับซองหนักเป็นร่วมเป็นกิโล2กิโลเนี่ยนะครับก็จะส่งมาให้ นะครับลงทะเบียนมาให้ผมให้ทราบว่ามันมีการปฏิบัติที่ ไม่ถูกต้องในเรื่องทางจริยธรรมอีกหลายกรณี นะครับโดยในหนังสือร้องวันนี้ก็เลยพ่วงไปด้วย1กรณีนะครับกรณีที่เป็นเกี่ยวกับ เลขคดีที่ 1609/2549 ซึ่ง มีการร้องตัวท่านประธานศาลปกครองสูงสุดคนปัจจุบันนะครับว่ามีกระทำขัดต่อจริยธรรม ของ ศาลปกครองหรือไม่มีการร้องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเสร็จแล้วเนี่ยนะครับทาง ตุลาการหรือเจ้าหน้าที่ของศาลปกครองก็ส่งสำเนามาให้ผมรวมกับเรื่องอื่นๆด้วยนะครับทั้งเรื่องของท่านประธานคนก่อนด้วยนะครับ ก็เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมันในคดี 1609 เนี่ยมันก็เกี่ยวโยงกับกรณีนี้ก็เลยพ่วงคำร้องไปนะครับว่า ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยจะได้ ดูเรื่องนี้ไปพร้อมกันหรือไม่และก็ในหนังสือเอกสารต่างๆที่เขากล่าวอ้างมาก็คือชุดนี้นะครับ ก็จะบอกถึง ผู้ที่มีความสัมพันธ์กับท่านประธานศาลปกครองว่ามีความเกี่ยวโยงในคดีที่ท่านเป็นองค์คณะ ซึ่งหลักฐานก็ค่อนข้างชัดนะครับเพราะว่ามันมีตัวคำสั่งศาลเนี่ยนะครับแล้วก็ เลขคดีที่เชื่อมโยงกันได้ นะครับซึ่งจะมีเลขคดีที่ เห็นไหมฮะอาจจะเป็นเอกสารที่น่าจะเผยแพร่ได้แล้วนะครับเพราะว่าคง คือเลขคดี คำสั่งคำร้องที่ 918/49 คำสั่งที่ 36/50 อันนี้คือตัวที่ทางเจ้าหน้าที่และก็ตุลาการศาลปกครองในบรรยายคำร้องขึ้นมาแต่ไม่สามารถจะลงลายมือชื่อได้ คืออาจจะเป็นเรื่องของกลัวว่าจะเปิดเผยและอาจจะไม่มีความ ปกติสุขในการทำหน้าที่ในศาลปกครองต่อไปก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ศาลปกครองแต่ว่าอันนี้ก็เพื่อความเป็นธรรมก็ต้องให้ท่านประธานศาลปกครองสูงสุดเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่เราตรวจสอบท่านได้เนี่ยได้แก้ข้อกล่าวหาอย่างเป็นธรรมด้วย นะครับอันนี้ก็เขียนไว้ในคำร้องซึ่งหนังสือนี้ในท้าย ตรงนี้จะระบุถึงเลขคดีอันเดียวกัน นะครับที่มี ญาติของท่านก็คือบุตรีเนี่ยนะครับมาเป็นทนายอยู่ในคดีด้วยซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมเคยได้รับทราบข้อมูลมาพอสมควรนะครับอันนี้ก็เลยแถลงให้ผู้สื่อข่าวทราบว่าวันนี้จำเป็นต้องส่งหนังสือ นะครับโดยการรับรู้ของ ในทีมของพรรคด้วยนะครับว่า กรณีผู้ตรวจการแผ่นดินจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างไรและที่สำคัญเนี่ยเนื่องจากเห็นว่า ศาลปกครองเนี่ยนะครับถ้าไปดูอำนาจตามมาตรา 9 เนี่ยมีหน้าที่พิจารณาคดีเกี่ยวกับคดีปกครองซึ่งเกี่ยวกับการโยกย้ายแต่งตั้งที่ไม่เป็นธรรมเช่นกรณีของล่าสุดแล้วก็ยังเป็นคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญก็คือกรณีของ คุณถวิล นะครับก็มีการกล่าวหามาถึงคณะรัฐมนตรีแต่กลับมาพบพฤติกรรมของเลขาศาลแล้วก็เกี่ยวพันกับตัวท่านประธานศาลปกครองสูงสุดคนปัจจุบันซึ่งท่านก็คงจะตั้งกรรมการสอบไปอีกด้านหนึ่งแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่า ท่านจะไม่ถูกตรวจสอบไปในคราวเดียวกันด้วยเพราะว่าท่านน่าจะมีส่วนได้เสียโดยตรงนะครับก็ขออนุญาตเรียนให้ทราบว่าได้ส่งหนังสือไปทางผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมเอกสารประกอบนะครับก็น่าจะชัดเจนและก็เพียงพอที่ผู้ตรวจการแผ่นดินจะตามต่อไป แล้วก็มีแถมนิดนึงก็คือเจ้าทางฝ่ายศาลปกครองเนี่ยได้ร้องมาว่าได้ยื่นเรื่องอีกด้านหนึ่ง นะครับไปที่ปปช.นะครับโดยอ้างว่ามีกลุ่มก็บอกว่าควรจะไปตามด้วยว่าปปช.ได้ทำเรื่องนี้หรือไม่ ในหนังสือร้องนี่ก็เลย แถมเพิ่มให้กับผู้ตรวจการแผ่นดินว่าท่านควรจะไปถามปปช.ว่าได้ทำหน้าที่ตรงนี้หรือเปล่า นะครับเพราะท่านก็อาจจะ ทำบางเรื่องหรือไม่ทำบางเรื่องอะไรเนี่ยสังคมก็คลางแคลงสงสัยอันนี้ก็เลยแถมเข้าไปอยู่ที่ผู้ตรวจการแผ่นดินท่านจะดำเนินการต่อไปครับก็ขออนุญาตกราบเรียนให้สื่อมวลชนทราบเพียงเท่านี้ครับมีคำถามไหมครับเชิญครับ
ผู้ตรวจการเขารับเรื่องอะไรเขาจะดำเนินการต่อหรือส่ง ผลจากนั้นจะเป็นยังไงฮะ
ครับก็โดยหลักแล้วเนี่ยนะครับผู้ตรวจการเนี่ยท่านมีระบบรับเนี่ยค่อนข้างชัดเจนหมายความว่า ถ้าเราไปเองก็จะออกเลขรับเลยถ้าส่งวันนี้พรุ่งนี้จะโทรถามว่าเลขรับเลขที่เท่าไหร่ก็จะมีเจ้าหน้าที่บอก นะครับพอบอกแล้วก็จะไปผ่านถึงอาจจะรองเลขาหรือก็ถึงเลขา แล้วก็จะส่งให้ทำความเห็นส่งให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน เช่นเรื่องการร้องที่มาสวไม่ชอบเนี่ยผมตามได้ถึงหนังสือถึงเลขาแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ส่งหนังสือไปว่าท่านจะตอบยังไงก็ยังเงียบอยู่ นะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันสามารถจะติดตามได้นะครับเพราะผู้ตรวจการแผ่นดินมีคำขวัญอยู่แล้วว่าความล่าช้าคือความไม่เป็นธรรมก็หวังว่าท่านจะทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตต่อไปครับ